คุณสันตคุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่แหลมเทียนในจังหวัดตราดครับ ซึ่งวันนี้ผมมาติดตามวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่เขาจะพาผมไปกระดึบหอยลายครับ ซึ่งวิธีการกระดึบหอยลายของชาวบ้านที่นี่มันเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องไปดูครับ วิธีการกระดึบหอยลายแบบอนุรักษ์นั้น ชาวบ้านที่นี่เขาทำกันยังไงครับ
อ่าวแหลมเทียนในตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด จะเป็นจุดที่ผมมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านกันที่นี่ครับ พี่ดำผู้ริเริ่มอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่น จะสอนวิธีการกระดืบหอยลาย ซึ่งเป็นวิธีการหาหอยลายในแบบอนุรักษ์ ที่ชาวบ้านเขาทำข้อตกลงร่วมกันครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากเราใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สิบ นาทีฮะเราก็มาถึงตรงจุดนี้เขาเรียกว่าอ่าวแหลมเทียน ขั้นตอนต่อไปพอเรามาถึงจุดแล้ว ชาวบ้านที่นี่เขาจะดับเครื่องครับ ซึ่งวิธีการอนุรักษ์กระดึบหอยแบบอนุรักษ์นะฮะเขาจะใช้กางใบครับเดี๋ยวไปดูครับวิธีกางใบของชาวบ้านที่นี่เขาทำยังไงฮะ แล้วพี่ผู้ใหญ่จะมัดตรงไหนขึ้น อ๋อเรือมันก็จะไปข้างๆอย่างนี้ นี่แหละครับเป็นวิธีการกางใบของชาวบ้าน เรากางด้านข้างเนี่ยเรือเรือมันจะไปด้านข้างนี้ฮะ นี่แหละครับเป็นวิธีการอนุรักษ์เพราะว่าเขาจะไม่ติดเครื่องกันชาวบ้านที่นี่
วิธีกางใบเรือแบบนี้ คนที่นี่จะอาศัยดูทิศทางลมเป็นหลัก เพราะข้อตกลงร่วมกันของคนที่จะกระดืบหอยลาย จะต้องดับเครื่องยนต์ ใช้เพียงแค่ผ้าใบผืนเดียวกางออกรับแรงลม จากนั้นจะใช้เหล็กคลาดหอยลักษณะแบบนี้โยนลงไปในทะเล ก่อนจะใช้แรงมือค่อยๆดึงเชือกเข้ามาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับเป็นวิธีการกระดึบหอยลายของชาวบ้านที่นี่ครับนะครับ เขาจะมีอุปกรณ์คือตะแกรงจะเป็นมือเหมือนเหมือนเหมือนตัวเล็บเหยี่ยวเกี่ยว แล้วก็จะมีเชือกดึง คือน้ำตรงที่เราอยู่เนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม เมตร น้ำไม่ลึกมาก พอหลังจากเรามาถึงจุดนี้เราดับเครื่องเรากางใบแล้ว ชาวบ้านเขาก็จะโยนตะแกรงกระดึบหอยลงไป แล้วเขาก็ดึงเงี้ยครับ ซึ่งเทคนิคของการที่จะได้หอยไม่ได้หอยนั้นมันจะต้อง เกี่ยวกับแรงดึงนะฮะ พอดึงทิ้งแล้วก็ต้องปล่อยให้มันหย่อนเพื่อว่าให้ตัวตะแกรงตกลงไปในหน้าหน้าหน้าเลน เพราะว่าตัวหอยลายเนี่ยจะอยู่ลงไปจากเลนประมาณสักนิ้วสองนิ้วไม่ลึกมากนัก แล้วตัวเล็บตัวนี้ก็จะดึงมาเรื่อยๆ
ใช้เวลาเพียงไม่นาน เราก็ได้หอยลายไซส์ขนาดมาตรฐาน เพื่อเตรียมเอาไปทำเป็นเมนูอร่อยของชาวบ้านในวันนี้ครับ
ต้องดับเครื่องและกางใบเพราะอะไรเออเพราะอะไรพี่
ดับเครื่องแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นกฎกติกากันที่ว่าคนใช้เครื่องแล้วลักลอบใช้เครื่องมันก็ทำให้หมดไว
เพราะสมัยก่อนมันเคยมี
เคยมี
เปิดเรือเปิด คือติดเครื่องเรือแล้วก็ลากอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ลากลากแล้วมันก็หมดไวแล้วทำให้พื้นดินเสีย
อ๋อ
พื้นดินนี่เสียแล้วหอยมันจะไม่เกิด
อ่า เราก็เลยมามีวิธีการ
มีวิธีการปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแผนใหม่
อ่า ยังไงพี่
ว่ามีหอยที่นี่เราก็ให้ใช้โดยกระดึบใช้ตะแกรงกระดึบแบบว่าไม่มี
คือต้องดับเครื่องเรือและกางใบใช่ไหมฮะ
ดับเครื่องเรือแล้วกลางใบ
อ่า
กลางใบแล้วก็โยนตะแกรง
ตะแกรง
เพราะเรือใบมันจะขวางลม
อ่าครับ
ใช้แรงลมทำให้กระดึบได้
ส่วนเมนูวันนี้คนเมืองตราดที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือพริกเกลือครับ เมนูง่ายๆจากหอยลายก็แค่เอาไปลวกให้สุกกินจิ้มกับพริกเกลือ ส่วนอีกเมนูก็คือหอยลายผัดน้ำพริกเผาเครื่องปรุงก็เหมือนกับเมนูผัดน้ำพริกเผาทั่วไปแต่รสชาติของคนที่นี่จะต้องเผ็ดจัดจ้านรสชาติถึงใจครับ
เมนูแรกเอาเอ่อผัดหอยลายผัดหอยลายมีเอ่อน้ำพริกเผาซอสหอยนางรม ซอสภูเขารสดี แล้วก็โหระพา
โหระพา
แล้วก็มีพริก
พริก
กับกระเทียมตำคลุกกัน
เทียม อืม
แล้วพอเข้ากันดี
แล้วก็ แล้วก็ปรุงรสให้ได้เลยใช่ไหม
ปรุงปรุงรสให้เข้ากันแล้วเอาหอยใส่
คือหอยนี่ใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายเลย
อ่ะแล้วก็ ผัดให้
ผัดจนให้สุกนี่คือเราดูได้ไงว่าหอยสุก
พอ อ้าปากหอยอ้าปาก
ก็เสร็จเอาขึ้น
ขึ้นแล้วก็เอาใบโหระพาใส่
อ๋อปิดท้ายอันนี้ก็เสร็จเมนูของหอยผัดพริกเผา
เมนู จะ
ไม่ลวกจิ้มอ่ะพี่ ให้เมนูลวกลวกอ่ะ
จิ้ม ลวกลวกก็ตั้งกระทะเอาน้ำใส่นิดนึง แล้วก็เอาพอน้ำเดือดเอาหอยใส่
แค่นั้นเอง
ปิดฝา
อ่า
แล้วก็ตั้งตามน้ำพริกเกลือ
พริกเกลือเออพริกเกลือเรามันมีอะไรบ้างพี่
ตามน้ำพริกเกลือมีพริกกับกระเทียม น้ำมะนาวน้ำตาลน้ำปลานิดนึง
ปัจจุบันนี้การกระดึบหอยลายในอ่าวแหลมเทียนจะอนุญาตให้เริ่มได้ในช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นและปิดอ่าวในทุกวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีทั้งคนในและนอกพื้นที่เข้ามากระดึบหอยลายกันเป็นจำนวนมากจนทำให้น้ำเริ่มเน่าเสียและหอยโตไม่ทัน แต่หลังจากกลุ่มชาวบ้านมีข้อตกลงร่วมกันแล้วทรัพยากรที่เคยหายไปจากอ่าวแหลมเทียนได้เริ่มกลับมาให้เห็นอีกครั้งแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับ สุดยอดครับอาหารมื้อนี้ของผม เมนูไม่ว่าจะเป็นหอยลายผัดพริกเผา หอยลายลวกและกินกับจิ้มพริกเกลือ สิ่งที่มันได้ก็คือว่าเราได้ความสดของหอยครับไม่ต้องกินจิ้มกับอะไรก็ได้นะครับกินตัวเปล่าๆเนี่ยก็จะมีหวาน ความหวานเขาจะออกมาเนื้อหอย สุดยอดครับของดีที่นี่ครับแหลมเทียนจังหวัดตราดครับ